คุณรู้หรือไม่ มีแม่ทัพคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน ที่ไม่เคยแพ้ในสงครามเลยสักครั้งเดียว เขาคือ ไป๋ฉี แม่ทัพผู้รับใช้แคว้นฉิน ก้าวขึ้นจากทหารธรรมดา สู่การเป็นเทพเจ้าแห่งการศึก กว่า 30 ปี เขานำกองทัพฉิน ชนะศึกกว่า 70 ครั้ง และฆ่าชีวิตศัตรูไปนับล้าน แต่สงครามที่ทำให้เขากลายเป็นตำนาน คือ ศึกฉางผิง ไป๋ฉีใช้กลยุทธ์ล้อมตี ตัดเสบียง จนกองทัพจ้าวกว่า 400,000 คนต้องยอมจำนน แต่แทนที่จะปล่อย เขากลับสั่งประหารเชลยทั้งหมด เลือดท่วมแผ่นดิน จนถูกเรียกว่า นักฆ่าแห่งฉางผิง ชัยชนะทำให้เขายิ่งใหญ่ แต่ความโหดเหี้ยมทำให้ขุนนางอิจฉาและหวาดกลัว สุดท้าย ไป๋ฉีถูกใส่ร้าย และถูกปลดจากตำแหน่ง แม้ไม่เคยแพ้ในสนามรบ แต่เขาแพ้ต่อการเมืองในวัง ถูกบังคับให้ปลิดชีพตนเอง แม่ทัพผู้ไร้เทียมทาน สิ้นชื่อโดยไม่เคยแพ้ศึกแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือตำนานไป๋ฉี